กลับมานะคะมาดูวิธีการลดหน้าท้องด้วยผ้าขนหนู
จ้า
หน้าท้องมันเป็นส่วนหนึ่งนะ บางคนเนี่ยแบบตัวเล็กหมดเลยแต่หน้าท้องยื่นไง
ยื่น
ซิทอัพแล้วซิทอัพอีกทำหลายสิ่งอย่างมาก
บอกเหอะอยากรู้แล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกแค่ว่าเป็นผ้าเช็ดตัวผืนเดียว
ไม่เอาทำยังไง เอาเหรอเหรอ
แล้วก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้เอามาผูกเอวด้วย
เหรอ
เอาไปดูซิทำอะไรเชิญค่ะ
เอาไปนุ่งหรือเปล่านุ่ง
ดูเลย
ท่าเป็นยังไงอะ
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl,
ผู้หญิงหลายนะคะ ฝันที่จะมีรูปร่างเพรียวบางไร้พุงและห่วงยาง จนถึงกับต้องออกกำลังกายอย่างหนักหน่วง
You come real close. Can you blow my whistle, baby?
แต่นี่ค่ะ เมย์ใช้ผ้าขนหนูแค่ผืนเดียวเท่านั้นในการลดหน้าท้อง เมย์ว่าเราอย่ารีรอกันเลยนะคะ เข้าไปทำพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ถ้าเตรียมนะคะ คุณผู้ชมนั่งตัวตรงหลังตรงค่ะ ยืดแขนออกไปอย่างนี้นะคะ นั่งขัดสมาธิค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ยืดขาซ้ายออกไปค่ะ เอาผ้าขนหนูนะคะ ไปพาดไว้แบบนี้ค่ะ ขาตรงนะคะ แขนตึงด้วยค่ะ แล้วก็มือด้านนี้นะคะ เอียงตัวตามมาแบบนี้ พักไว้ 10 วินาทีค่ะ ทำสลับไปมาขวาซ้ายแบบนี้ทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ ท่าต่อมานะคะ นอนเข่าชันค่ะ แล้วเอาผ้าเนี่ยพาดไว้ที่หน้าท้องนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วค่อยๆยกตัวขึ้นค่ะ นับ 1 ถึง 5 นะคะ
ขณะยกสะโพกขึ้นหน้าท้องจะเกร็งต้านกับแรงของผ้าขนหนู
หลังจากนี้นะคะ ค่อยๆหายใจออกค่ะ แล้วค่อยๆยกสะโพกลงค่ะ ทำแบบนี้สลับไปมานะคะ 10 ครั้งค่ะ ท่าที่ 3 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ใช้มือขวากับมือซ้ายนะคะ จับผ้าให้ตึงแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ววาดมาทางซ้ายค่ะ อย่างนี้นะคะ โค้งตัวลงอย่างนี้ค่ะ นับ 1 ถึง 5 นะคะแล้วค้างไว้ค่ะ และกลับมาทางด้านนี้นะคะ ด้านขวาค่ะ เอียงตัวลง ค้างไว้เหมือนเดิม 5 วินะคะ ทำแบบนี้เรียกว่า 1 ครั้งนะคะ คุณผู้ชมทำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ ท่านี้นะคะจะช่วยให้บริเวณของคุณเนี่ยเอวของคุณคอดค่ะ
ท่าที่ 4 ท่านี้ใช้พลังงานเยอะค่ะ ไขมันจะโดนเผาผลาญอย่างแน่นอน
เริ่มโดยการยืดขาออกไปทั้งสองข้างนะคะ เหยียดตึงค่ะ ใช้ผ้าขนหนูผืนนี้นะคะ คล้องไปที่เท้าค่ะ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆนอนลงไปให้ตัวเราเนี่ยเป็นรูปตัววีค่ะทำให้ขาของคุณเนี่ยตึงที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะคุณผู้ชม ค้างไว้ 10 วิเป็นจำนวน 10 ครั้งนะคะ เสร็จแล้ว 10 วิค่อยๆเอาขาลงค่ะ
ลองฝึกทำกันเป็นประจำดูนะคะ เมย์รับรองค่ะว่าคุณเนี่ยจะมีหน้าท้องที่แบนราบไร้พุงค่ะ
นี่เห็นไหมคะ
ก็ไม่ยากนะ
พอได้เลยล่ะ
เนี่ยทำอยู่ตอนดูทีวีเนี่ยแหละ
ผืนเล็ก